สบายดีป่าลุงพอพอส่องน้องมอสคือเก่าป่ะลุง เมื่อนี้กำลังเทคานแม่นเทคานบ่
ลูกกำลังเทคานอ้าวสบายดีป่าลูก
เออเออแม่น
เทคานลุงเอ้ยเสร็จ
ว่าซั่นอันอันนั้นมื้อนี้ลุงเพิ่นอันนั้น
เทคานเทคานกลางแล้วพอได้ก่อ
สิเทคาน
เทคานกลาง
ห้อง ห้องเอื้อยก็ห้องนอกเหมือนกันเอาไป
แม่นเฮ็ดสองห้องลุงเอ้ย
เอาไปเลยห้อง
คนละห้องกับน้องเยี่ยม
ห้อง อันนั้นน้องมันบอลก็ต้องเยี่ยม
โอ้ยมันกำลังเยี่ยม
อืม
คนละห้องเลยละ โอ
ตอนนี้กำลังมัดเหล็กไปลุงเอ้ย
้ มาเล็กเทคาน
อืมมัดเหล็กเทคาน
เทคาน นะ เป็นมือ
เทคานก่อห้องไปลุง
เทคานเป็นมือสุดท้ายว่าซั่น
มืออยู่ท้ายบ่ดิเทคานแล้วก็ก่อบ่
เออ คานเป็นมือสุดท้ายแล้วนี่แหละ
คันแม่นว่าต้นพืชบ่อะไรแน่นี่
พื้นเนี่ย เขาเทพื้นลวดเนาะ
ที่โอ้ยเรียบร้อยแล้วตาม
ว่า เขาว่าเขาซะเขาแล้วแล้วถ้าพูดเลยเขาบริแข่งก็ไปนะไปว่าสิแข่ง
โอ้ ไปเรื่อยลงมาตามมาเขาก็ได้
เขา เขา
ไปเรื่อย
เขาเมื่อยเขามาขอพักผ่อนที่นี่
วันลูกน้องก็จะไปนอน
กำลังเทคาน
สามมื้อ
รถได้พยายาม ซ่าแล้วซ่าไว้กับสองคนนี่ละ
กำลังมัดเหล็กไปเลยไง
เอาไปเรื่อยๆไม่รอเลย
จะว่าจะว่ามัดเล็กก็ได้กับมัดกับบุเป็ดว่าซั่นบ่ได้เพิ่นเคยมัด
<laughs>
เจ้าหาก็ไปเห็นน้ำมันน้ำลุงเออลุงลุงพาเห็นจังหวะนี้
ยังขวดเป็นน้อย เสร็จไปแล้วนี่คือวิชาติโต
วิชาที่โตบ่
วิชาติโตแหละคืออาชีพ
เอาลงได้แล้วก่อนหินเนี่ย
กูมือนี่มีแต่ก่อสร้างบ้านเราอาชีพ
อืม
แม่
อื่นเด้
เพราะว่า
มีแต่เฮ็ดไร่เฮ็ดนาบ่
กูมือนี่เขาอันน่ะใส่บ้านปูนว่าซั่น
โอ้ยหน่อย
ไป ติดกับเล็กกับลาน
นวดเลยนะ
ฮะ
ไปตามนี้
กินโลนะเอาผัด
นิดหน่อยกลัวให้สิ
ตัด สองข้างอันนี้
บ่ทำเสียงเลย
การไปหากี่ซี่คือโตนั่นมันสิเบิดยุคเลยต่อไป
แต่ว่า
<laughs>
อาชีพหากี่ซี่เลี้ยงครอบครัวคือโตนั่นก็ความสามารถ โตก็ได้แต่สั้นเนาะบาดนี้โตสิหันหน้าเข้าสังคมนี่มันก็ต้องเฮ็ดงานก่อสร้างเออเติมเติมแต่งบ้านเติมคน
แต่ว่าอันนั้น
สร้าง
ลูกลูกน้องขึ้นหลังคาผัดยาก
เอาคอยฝึกไป
มันขึ้นก็มาไปไวเลย
คอยแม่นขึ้นพวกไม้กับหลังคาเรือนเขาบอกพวกไม้ได้สูงกว่า
มันอันนั้น
เฮ้ย
มันสั่นเลย
ไปยังวะ
สั่นเว้ย
เออสั่นเลย
ขึ้น
ยัง
กลัว
ขึ้นพวกไม้นี่หาซี่นี่
อีกยัง แค่แค่แค่
ขึ้นก็ไม่ว่าง่ายว่ามันร่วงงานมันจะจับเบิด
จะว่าบ่เสียวบ่ เออบ่เสียว
พอยากพอยาก
แนมลงมาดินกับบ่
ยัง
หนึ่งมาผัดขึ้นหลังคาผัดขาวไปทางห้าง
ขึ้นหลังคาบ่บ่สูงกว่าต้นไม้เนาะ
ตัวลุง
ขึ้นหลังคา
ลุงมู่เราโอ้ยลุกลุกลุกเราห้อยลุงแล้วว่าสั่นไปที่ตัว
เออ
เขาก็ยอมรับว่าเป็นหลีกตัว บุกผ่านแล้วมันก็สิบเปอร์เซ็นต์นะ
อันอันนี้ได้เลยจะเอาบล็อกมาเห็นได้เลย ทางจะเอาขึ้นมาบล็อกนี่ถมลงเลยบ่หรือว่าไง บล็อกนี่ถมลงเลยหรือว่าไง แต่ประเทศมันมาต้องได้เอาดินออกได้นะ
มื่นนะก่อบ่พอนี่นะ
แม่นมือมือออกเลย
มื่นก่อบ่
เออมือนี่ลูกโตได้นะ
อ๋อ มื่นก่อไปลงไง
เขาเสียเวลากับการรอพื้น
สามมือ
ไป
สามมื้อ
สามมือเออ
พองั้นมาสาบจะสองหมื่นเขาไปจบ
พื้น พื้นพื้นแล้ว
อืม
จะได้ตรงไปตามระยะมัน
เต็มแล้ว
แต่เขาเจ้าสร้าง
ให้สามกู
เขาเจ้าสร้างกรุงเทพเนาะตึกเจ้าสี่เจ้าหาสร้างก็ยังสี่หาปีหกเจ็ดปีเพื่อที่จะขึ้น
ไปไปสิได้ขึ้นอยู่นะ
ไปแล้ว
ป้า
มันสร้างมาเท่ากันไอ้โอ้ก็สร้าง
ล่างนี่นะ
อีกสามกู
สามสี่มื้อเขาจะก็แล้วเลยนะแต่ห้องโอ้ยสามสี่เดือน
อันนี้ก็ใช้หากับ บุตรพอเราไปเรื่องเลย
ฮะ
ลงไปของพี่เลย
บอก
อ่า
บอกบ่ทันฮอดเครื่องเดือนบ่มีเครื่องเดือนละ
บ่เอาแล้วเนาะ
มารวมแล้วมันเครื่องเดือนแล้วมีเวลาเฮ็ดจริงบ่ฮอดเนาะ
พอเขาอันนั้นได้เห็นงาน
แล้วไปเลยไปเลยทั้งทางนี้เรียบร้อย
หกมือหกหกมือเอาเลยนะ
ได้เอาหกคนบวกกับสามกับห้า
เนี่ยสามสี่กู
เอ้ย
ทางปีก็เรียบร้อยลงในทางนี้ก็
ว่าเด้ แสดงว่าเขาบ่ใส่บ่ได้ใช้เวลาเลย
เกย
เขาว่าบริโภคอะไรเขาไว้สมควรเลยมัน
หลายคนไปลงใน
ไปเฮ้ยโอเคโอเคอันนี้ ผมจะเป็นต้องคลาสสิกเพราะมันไดตัวนี้นะเพราะมันเดี๋ยว
ว่า
ใจดำแท้นะ โอเครถ
เล็กสอบ
น้องมอดก็หากก็มาแต่เฮ็ดวัดไปลงเอ้ยมาฮอดแล้วก็มาเห็นนั่นแล้วก็
เนี่ยโทรศัพท์ไปเนี่ย
เลยนะซะ หากก็มาฮอดมาฮอดแล้วก็ถ่ายให้ปะลุงเบิ่ง
ต้องไปล้อมือบ่ได้ดิก็เฮ้ย
อยู่วัดก็ อยู่วัดก็ผสมปูนแล้วก็หิวปูนมาจนเมื่อย
บอก
อืม
แล้วพ่อแม่เอาไว้ลง ไปเห็ดบาดโอ้ยเขาคือบัดสิหางานแท้
อืม
สิขอเทคานก่อน เพราะว่าเพื่อนเขาบ่ได้ปล่อยลงไป
อ๋อ
เขาเขา
ตาตาบ่ได้ลงบ่ซะ
จ้าง หมอไปขายเครื่องเลย
อ๋อไปขายเครื่อง
หมอขึ้นแล้วเนี่ยหมอคอยอยู่แล้วปีนี้
เออ บุญหลายบ่ปีนี้
ฮะ
บุญหลาย
แม่นบุญหลายเขาไปย่านโควิดเอง
<laughs> เออ
ปีกายมาสอดเงิน
อืม
ลงน้ำพองกินได้สี่ล้านเลย ลงน้ำพอง
เดียว
กำไรนะ หาเงินช่วงติดโควิดนี่ลำบากเลย
อืม
เรา
แป๊บเดียว
เราไปผู้เดียวแล้วเรา
ไปมีแต่กับเมียไปนำ
มื้อนี้เฮาเห็นเด้อคือ
อาชีพเขาได้นั่นเลย
เห็นเอื้อยๆตันลงมื้อนี้
อันเขามันลงมันอยู่นอนอยู่เราอ่ะมันเมื่อย
นอนบอสหมอบ่มา
เออ นอน
ขึ้นเหนือลงใต้หมอโอ้ย
ยอมรับผมเดี๋ยวนี้เนาะ
โอ้มันแน่นติพอดินเนี่ยพอแน่นตินี่
ฮะ ตัวนี้ลูกโพยังสิตามลงอีกรอบนึง
เบิ่งไง
สิตามอีกบ่เนี่ย
อืมโอ้ยตามลงแล้วมันเร็วมันไม่สั่นมันที่เลยเนี่ยแล้ว
มัดเลยมัดมัดจะเส้นอะไรให้บ่ยังขัดเขาเลย
ก็เลยนะ
ฮะ
ไม่ได้ก็
ก็ก็ห้องห้องน้องเยี่ยมกับห้องน้องมอส
เลยก็เปิดทางไหน
ห้องแต่ละห้องนั้นเขาจะได้นั่น ให้ตีพาวเดอร์สิเฮ็ดคลาสสิกให้เขาแต่งให้เบียร์ตีฝ่ารอบใน
งามๆแล้วบ่
ติดติดไฟถ้วยให้เลย
ติดไฟถวย
เป็นแบบนี้ปาดเถอะ
มึงเห็นว่ากูเห็นไฟน่ะไฟฟ้าน่ะติดห้อง ไฟฟ้าถ้วย บ่อไฟฟ้าเป็นบล็อกลงมา ติดหลอดไฟให้อีกเนาะ
เข้าบ้านประตูบังคับไปเห็นเข้าบ้านประตูเนี้ยบังคับ
ขาดอยู่อาจารย์
<laughs>
มือดู
ต้น
นะ
ต้นเนี่ย เข้าไปเลยจังหวัดเนี่ย
ไม้
ไม่
มันมันไปเห็นไหน
ปูนตกแต่งคือขนาด
หาย
เป็นแบบนี้
เอาไปสีมือว่าเขาวงกบเนี้ยเอาเห็ดผู้เดียวนั่นนะ ตีย่อจะจบวงใหญ่เขาไปเห็ด
จังหวัด
โอ้ยลำบากเติบแต่ว่าเครื่องมือพร้อมเนี่ยมันสบายนะ
จังหวัดต้นแรกมันต้องเข้าวงกบมันจากแรก
เอออย่าลืมเนี่ย ให้แทกให้แทกเอาตัวนี้เลยเด้อ
เอากี่เจ็บ
นี่บ่ ให้ให้แทกโต๊ะบานสุดๆเลยไปเลยก็เจ็ดสิบ วงกบให้แต่ว่าให้เขาเพื่อไว้เจ็ด เจ็ดสิบครึ่งอะไรครับบ่เพื่อแล้วเดี๋ยวเขาสิเขียนให้ละเอียดแล้วไปสั่งเขาเลยเขาเห็นนะ
โอ้มันมีวงแปดสิบวงเจ็ดสิบ
เออเพราะว่าตัวนี้มันต้องไปเห็นวงสปอร์ตมันเด้ โอ้วงกบตัวนี้มันเขาแต่งมาอยู่ในเฟอร์นิเจอร์เขาเขาเงื่อนเด้
ที่แรกก็ให้ลุงคนทำเหตุนะ
เราบ่มีไม้ที่ไม้เขามีไม้
อันนี้นะ สองตัวนะ
คือเห็ดกบนี่สบายแล้ว
สองตัวเดียวใจหน้านี่
เสพหน่อยนอนน้องเยี่ยมไปใช่ไหม ฮะ กินอยู่ใช่น่ะ
หน้าอก
โอ้ ไปมึงไปแต่หึงแล้วบ่ น้องเยี่ยมไปกินงูมองน้องมาไปกินกับเบ่าวควันน่ะไปลงไง
สบายดีพี่น้อง
โอ้ กำลังเฮ็ดกับข้าวสู่สร้างกิน ปีกเนื้อไปลงไง
ปิ้งเนื้อปะลุง
อันเนื้อไปใส่ อืม
มาซื้อ
เสพหน่อย ลาบ มื้อเช้านี่อยากกินโอวัลติน นอนไปหาหายพุ่นนะ หลับนอนถึงแล้วบ่แสบนะ
นี่เธอมาแต่ปั่นเตา
สิลงอยู่บ่ว่าตอนแรกคือว่าเมื่อยแท้วะ เมื่อยรีบลงลงเฮ็ดวัด จับปูนจับอีหยัง โคตรเมื่อยเลย เมื่อนี้ไปจกเตาได้อยู่บ่แม่
ปั่นเตา
ไปปั้นอ๋อ
ไปแต่บาดุย มาสอยปะลุง
โอ้บ่ดูมาซอย บ่ดูมาซอย
ดุยมา
ปั่นเตาแล้วมาเล่นน้ำ
มาหาน้องเยี่ยมว่า ที่นี่แหละบาดุยว่ามาซอยน้องเยี่ยมเนี่ย ปั่นเตา
อืม
ได้ปั่นแล้วปะลุงเลย
อืม
ถ้ามีบาดุยเขาแห้ง
ปั่น <laughs> ปั้นจะคนอ่ะนะ
สามสี่คน
ว่าต้องปั่นสามสี่คนเตาใหญ่เฮ็ดใหญ่กว่าเก่าอีกบ่นั่นนะ
ใหญ่กว่าเก่า
อ๋อ
อืม สบายกว่า สบายดีพี่น้อง
คือจากมืดวะเป็นยัง มันอยากมืดไปลงแล้วถ่ายกินลูกมูน้องเยี่ยมแล้วกันแนวนั้นนะ
น้องเล่นมาอยู่เมื่อกี้หมูก็บอดุยได้ค่ะ
โอ้ไปกินลูกมูก็เบาด้วยเขาขายหมากละสิบห้าพันบ่ได้ หมากละห้าสิบบาท คนหลายเป็นวิเศษปะลุงไอ้มื้อนี้
บ่ได้สั่งแต่หินสั่งแต่หิน บอกว่าหารถเด้อหารถเด้อ
โอ้ยใส่รถหารถมีปัญหา
ตอนแรกเขาสิลงอยู่บ่เราให้น้องเยี่ยมลงหวะ
โอ้
เฮ็ดเฮาน่ะเป็นอะไรโหดอยู่บ่แม่
โหแล้ว
บ่ได้ปะลุงเบิ่งมื้อนี้ปะลุงไอ้เฮ็ด <laughs> ว่าฮอดกันได้แน่เลย
นี่มันยังเป็นอีกเลยมันกำลังจะออก
ฮะ เป็นหยัง
เป็นดอกอีกเลย
กำลังสิเป็นดอกบ่ อ๋อ
มันก็เป็น
พังมือมื้อแลงใส่ปะลุงเบิ่ง
แรกตอน
<laughs> เยอะก่อนเมื่อยปะลุงเอ้ย ปูนกัดมือไหมป้าตรง หอนนี้น้องมอสจะขอลาไปคลิปแบบปะลุงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องมอสเด้อปะลุง หากกระหอดขันนี่แหละปะลุงเอ้ย ถ้าพบกันคลิปหน้าปะลุงสบายดี หมื่นทักหมื่นก่อปะลุงเอ้ย